สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้นะคะก็จะมา cast เกม Lineplay อีกแล้วนะคะ ไม่มีอะไรทำเนาะ ก็ใกล้จะสอบแล้วก็ต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือนะคะ ก็จะสอบแล้ว อยากจะบอกว่าข้อสอบแอบเห็นแล้วแวบๆ ยากมาก นะคะ เรามาดูการแจ้งเตือนกัน อาจจะเจอคำหยาบเล็กๆนะคะ ส่งใจ อ่า วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว เอ่อ Linepark นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ Linepark เป็นแบบสระว่ายน้ำค่ะ เป็น swimming pool แบบเยอะมากอะค่ะ เหมือนของซานโตรินีนะคะ อ้าว ผู้ใช้เยอะเกินอีก งั้นเราจะไปที่ส่วนตัวส่วนตัวนะคะ อะไรอย่างนี้ น่าจะไม่มีคนอยู่นะคะ นี่ เป็นยังไงคะ อย่างใหญ่อะ นี่นั่งตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือมันแบบยังไงอะคะ เขาทำใหม่อะค่ะ แต่ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะคะ ก็คือเคย เคยแต่ลองมาไอ้นี่เฉยๆอะค่ะ มาดูว่าสภาพเป็นยังไงแล้วก็อัดเลยอะไรอย่างงี้นะคะ นี่สภาพก็เปลี่ยนไปมากถึงมากมายค่ะ เพราะตอนแรกตรงนี้น้ำพุต้องต้องอยู่ตรงนี้นะคะ อะไรอย่างงี้ แต่ว่ามีที่นั่งอย่างงี้ด้วยค่ะ เป็นชายหาด อืม นี่นะคะ ลองขึ้นไปนั่งกันบนสไลเดอร์กันดูนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น อันนี้นั่งได้ด้วย อ่ะค่ะ เราจะลองไปดูที่อื่นต่อนะคะ ก็คือไม่เคยไปนะ ไปไหนเลยค่ะ ไม่เคยเลย ก็จะลองดูนะคะ ไปเกาะดู เกาะนี่คนไปน้อยมากนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ มาดูเล่นๆนะคะ เพราะว่าชุดก็ไม่ได้เข้ากับเกาะอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ ทำ quest ทำ quest นิดนึง เกาะเหมือนเดิมค่ะ สามารถตกปลาได้นะคะ แต่ขอไม่ตก อี พี นี้ตก อี พี หน้านะคะ ไปดูบ้านกันนะคะ ไม่เอาค่ะ อ่า นะคะ ก็ตัวจะเป็นอย่างนี้ ก็ลองไปดูบ้านกันนะคะ บ้านรกมากที่สุด เรามาทำ quest ให้ดู อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตกแต่งห้องค่ะ เป็นแบบให้เราเลือกอย่างนี้นะคะ สามารถตกแต่งห้องได้ค่ะ อ่า บันทึก เราสามารถ อ๋อ ยังไม่ได้ไอ้นี่ room party เลย room party เป็นการชวนเพื่อนมาบ้าน แบบนี้นะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าใคร on ไม่ on หาคนมาให้ดูแป๊บหนึ่ง อ่า วิวก็ได้ค่ะ จะต้องมีสักคนที่มา ถ้าไม่มีก็เฟลไป บ้านรกและเละมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นวิว ใจเยอะมากนะคะ ยิงใจ สองพัน เดินเล่นนะคะ นี่ก็เป็นที่นั่งประชุมนะคะ นั่งเรียนอะไรอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ อ่า เมื่อกี้นะคะ พอคุยคุยกับลุงนะคะ ก็มาคุยกับน้องวิวและน้องดรีมต่อนะคะ เอ่อ ภายใน channel เรานะคะ ก็อาจจะแบบมีสอนติวอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามีแอป Sketchbook ด้วยอะไรอย่างนี้ อ่า สามารถไปติดตามได้นะคะ H O S I เอ๊ะ H O S H I C H A N นี่ดีมนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ